สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับ ผมคือ เอ็กซ์ ซี Gamer วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำอ่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะแป๊บนึงนะหากันอืมอยู่ไหนวะเนียบ อันนี้มันมันทำให้ผมทำให้วงจรมันมีปัญหานะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ เที่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็วงจรก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย นี่ก็คือเพิ่มความสว่าง อันนี้ก็ธรรมดา เวอร์ชันสิบสามนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวงจรแบบไฟไฟฟ้าหมุนเวียนนะครับ โอเคก็มาลองทำกันเลย ก่อนแรกก็วางเลย นี่ครับ แล้วอุปกรณ์แป๊บ โอเค
อะไรอีกอะ
อุปกรณ์อย่างแรกนี่เลย redstone อุปกรณ์อย่างที่สอง redstone torch อุปกรณ์อย่างที่สาม redstone นี่ อุปกรณ์อย่างที่สี่ นี่ครับ เอาไว้กดเวลาวงจรเราพังนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็คืออะไรอะครับ จะบล็อกอะไรก็ได้ เอาไปบล็อกเหล็กดีกว่า ดีกว่าเยอะ <coughs> นั่นไอเลย
อะไร
ก็ไปด้วยเถอะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่สักครู่นะ
แล้วมันเรื่องของใครอะ
สักครู่นะครับ เอ่อโอเคก็มาต่อกันเลย เมื่อกี้ก็เดินเปลี่ยนที่นั่งนะครับ จากที่อยู่บนที่นอน นอนเล่นบนที่นอน ก็อัดมานั่งดีๆบนโซฟาแล้วนะครับ ทำขนาดนี้ก็พอแล้ว ก่อนแรกนะครับ ทุกคนชอบทำผิดนะครับ โดยการทำอย่างนี้นะครับ เนี่ย ดูแค่ผมเนี้ย เนี่ย ทำเงี้ย แล้วไฟมันจะไม่ออกเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ทำตามผมดูแค่แบบอย่างนี้มันจะไม่ได้นะ มันต้องมีวงจรซับซ้อนมากนะครับ นี่ครับ วางนี้นะครับ วางตรงนี้ก่อน วางนี้ วางนี้ วางติด ติดกับบล็อกเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ มันจะทำ มันจะนั้นไม่ได้ มันจะส่งต่อกระแสไฟฟ้าเป็น วงจรไฟฟ้า อ่ะ อันนั้นไม่ได้ ที่มันนั้นอะ ไม่มีวันดับอะนะครับ อย่างนี้ เซิร์ฟอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ไม่ใช่ ใช่ป่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ บล็อกเหล็กครับ วาง ง่ายๆครับ ธรรมดา ธรรมดาครับมาสอนกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้ นะครับ ทำ สามารถทำได้นะครับ ใน พวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ ทำแบบสามารถเอานี้ไปประดิษฐ์ใช้เหมือนที่ผมใช้ นะครับ ทำเป็นป้ายโรงเรียนนะครับ อย่างใหญ่เลยผมไม่ให้ดูหรอกว่าผมอยู่โรงเรียนไหนนะครับ คงจะอาจได้บอกนะครับ ผมได้ทำไปแล้วอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งทำโคตรเยอะ เป็นป้ายอย่างเงี้ยครับ แต่ มันเป็นตัวหนังสือกระพริบไปกระพริบมานะครับ อย่างเฟี้ยว เนี่ยครับ ทำอย่างนี้มันทำไม่ได้ นี่ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ครับ ง่ายมากครับ นี่ไม่ต้องนะ นี่ไม่ต้องนะ ใช่ป่ะเนี่ยครับ แค่นี้พอ อันนี้ผมแค่ทำเพิ่มเฉยๆ ถ้า ไม่พอใจอะไรก็เติมก็ได้ครับ อย่างง่าย เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ครับ สำคัญนะครับ สำคัญมากนะครับ ขุดตรงนี้ครับ ตรงบล็อกเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ขุดไป ขุดไปครับ อ่า ขุดไม่ได้ มันจะบั๊ก เอ้า ขุดเลยช่างเถอะ ทำนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อกันเลสโตนนะครับ นี่ นี่ ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่ขุดบล็อกแล้วก็ต่อสายเลย ถ้าเราไม่เอา ถ้าเราไม่เอาบล็อกเนี้ยไว้ บล็อกเนี้ย ไอ้บล็อกเนี้ย ไอ้บล็อกเหล็กเนี้ยครับ ถ้าเราไม่เอาไว้เนี่ยครับ มันจะสายเลสโตนมันก็จะจะพันกันนะครับ มันจะเป็น มันจะไม่เป็นกระแสไฟฟ้า อย่างนี้ครับ แล้วก็จะแยกไปทางไหนก็ได้ ข้างหลังก็ได้ครับ แล้วพวกคุณก็เอาวางอันนี้หนึ่งอัน นี้ แล้วก็นี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี้ แล้วก็ ไม่ใช่ดิ จิบอันพีดไม่ นี่ครับ มันบักเยอะใช่ไหม บักเยอะใช่ไหม ปิดนี้แม่ง โอเค นี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ เกิน ช่างแม่ง ไม่ใช่ ผิดขั้นตอนอยู่เรื่อยเลย จะออกให้ได้ นี่ครับ ปุ่มครับ ปุ่ม แล้วก็อย่างนี้ ก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ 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 นะครับแนะนำให้เป็นสามชั้นนะ มันจะสวย นะครับ วงจรมันจะพอดีกัน ถ้าเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ แต่มันอาจจะ แบบมันไปเร็วเกินไปหรือเปล่า หรือช้าเกินไป นะครับ มันอาจจะทำให้ดูไม่สวยได้ นะครับ นี่ครับ ต่อเลสโตนครับ ชิวๆครับ ง่ายๆ แค่บอกตัวคนที่ไม่รู้เฉย นะครับ ว่ามันง่ายมาก หลายคนก็อาจ รู้แล้วนะครับ ไม่ใช่หลายคนรู้แล้ว เกือบทุกคนก็ได้เผื่อบางคนเพิ่งเล่นเป็นครับใหม่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อ้าว บันไลขอโทษทีครับ วางเลสโตน ทอส เพราะทำไมมันไม่ยอม ไหล เป็นกระแสไฟฟ้า ลงไป ขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ นี่วางนี้ วางนี้ ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ถ้า สมบูรณ์แบบไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้ก็เห็นไหมครับ ที่มันไม่สมบูรณ์แบบ นะครับ เวลามันไม่สมบูรณ์แบบก็ไปกดปุ่มครับ นี่ ทึบกดไป จะหยุดวงจรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สมบูรณ์แบบมาก สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ ข้อสงสัยอะไรสามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถถามได้ว่า หลักการทำงานมันเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้คงไม่บอกหลัก การทำงานคงบอกแบบย่อยๆนะครับ บอกย่อยๆก็คือแบบมาส่งต่อไฟกันอะ ปิดเปิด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 อัตโนมัติอะ เนี่ยเห็นไหมครับ redstone torch ส่งมาจากนู้นก็ลงนี่ลงนี่แล้วก็นี่แล้วก็ปั่นไปนี่ แล้วก็นี่นี่นี่ นี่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 วนเวียนอยู่เนี่ยครับเมื่อมีสายนี้ปุ๊บมันก็ redstone torch นี้ redstone torch นี้ก็จะเปิดปิดไฟนะครับ ทำให้พวกนี้มัน ส่งต่อเหมือนตรงนู้นเลย ตรงนี้นะครับ แต่แค่มันมีไฟ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้วางก็เป็นเกิดไฟนะ ก็เกิดไฟนะครับเดี๋ยวลบดู นะ เห็นไหมครับ เป็นการ ทำงานแบบนี้ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้อย่างที่บอกนะใครสงสัย คอมเมนต์กันได้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้คงลากันเพียง เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย